สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพวกเรา
สวัสดีครับ
OS Caster Life นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เนี่ยเป็น EP 5 แล้วด้วย
Yeah EP 5
เฮ้ยคิวช่วงนี้แกทำอะไรวะ
ช่วงนี้เหรอ
เออ
ไปเข้าวงการศิลปะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ต่อกันดั้ม
อือหือ
รู้จักกันพลาฮะกันพลามันย่อมาจากว่ากันดั้มพลาสติกคิดเป็นการเขาเรียกว่าทำของเล่นขึ้นมาโดยการเอาพลาสติกมารวมกันจากญี่ปุ่นตอนนี้เล่นเล่นของบันไดอยู่
อืม อ๋อเห็นหมกมุ่นอยู่นานเลยนะ
หมกมุ่น อย่าพูดคำว่าหมกมุ่นสิเพิ่งเริ่
ไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม ทำแต่กันดั้มอย่างเดียว
มต่อได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเนื่องจากว่าไปทะลึ่งไปเปิดหนังสือของพี่เซียนออโต้เข้า
อืม
แล้วแบบเกิดกิเลส
หืม แล้วเซียนคนนี้นี่นะ เป็นเจ้าพ่อแห่งกันดั้มด้วย
ใช่ครับแบบว่าสะสมของเล่นเยอะ
ขนาดแว่นก็ยังเป็นกันดั้มเลยนะนั่นน่ะ
เข้าเรื่องกันดีกว่าครับวันนี้นะฮะสำหรับช่วง Trick for YouTuber นะครับผม
เขาก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์เพลงค่ะ แกเคยโดนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงปะ
โอ้ยประจำสมัย
เฮ้ยฉันก็โดนประจำเหมือนกัน
ทำ xcrosz แรกๆครับช่วงปี2ปีแรกเนี่ยยังไม่มีความรู้เรื่องนี้แบบเพลงที่เอามาใช้แบบ
ใช่
Linkin Park บ้าง Avenged Sevenfold บ้างอย่างเงี้ย
อันนั้นลิขสิทธิ์เต็มๆเลยนะนั่นน่ะ
ใช่พวกเพลงตลาดคือถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาเพลงมาลงในช่องแคสเกมเนี่ยต้องระวังอย่างแรกเลยแบบพื้นฐานเลยคือเพลงตลาดอย่างเพลงของเวโว
อืม ใช่
อะไรประมาณเนี้ยโดนหมด
เพลงไทยนี่ก็โดนนะคะไม่ใช่ไม่โดนก็ถ้าเพลงของเราเนี่ยนะคะ
เพลงไทยก็โดนนะครับ
ติดลิขสิทธิ์เนี่ยเรามีวิธีแก้ไขง่ายๆค่ะ นั่นก็คือเอาเพลงฟรีจากใน
Yeah
YouTube นี่เอง
ใช่ Audio Library นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่หาไม่เจอนะครับลองเข้าไปดูที่เขาเรียกว่าอะไรตัวจัดการวิดีโอของ YouTube นะฮะแล้วก็เลือกที่หมวดถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะคือ
จัดการวิดีโอ ใช่ สร้าง
create แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็จะเป็นหมวดการสร้าง
สร้าง ใช
อะไรใช่แล้วก็มันจะมี
่
Audio Library เราสามารถเลือกเพลงในนั้นได้เยอะไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าๆของโมซาร์ทเพลงเปียโนหรือว่าเพลงร็อกสนุกๆรวมไปถึง
ค่ะ อืม มีเพลงแบบสำหรับเด็กด้วยนะเพลงตาม่เทศกาลต่างๆ
ใช
อย่างเช่นคริสต์มาส แล้วก็พวกเพลงฮาโลวีนอะไรอย่างงี้ก็มีด้วยค่ะ
ใช่รวมไปถึงอิเล็กทรอนิกส์ก็มีนะครับ
ใช่ซึ่งเพลงพวกนี้เนี่ยเราสามารถเอามา mix กับวิดีโอของเรานะคะทั้งทำเป็นแบบอารมณ์ต่างๆ
ใช่
อย่างเช่นแบบเวลาเราตายอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็เอาเพลงดราม่าเข้ามาใส่อย่างนี้
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะสำหรับการนำเพลงใน YouTube ที่ถูกต้องลิขสิทธิ์นะฮะมาใช้ในคลิปของเรานะฮะถ้าเกิดว่าเราใช้เพลงที่ไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาเสียงในคลิปวิดีโอจะถูกตัดออกไปเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่
คือจะไม่มีเสียงพากย์เราจะไม่มีเสียงเพลงที่เราลงคือแบบเป็นเสียงเงียบกริบเลยคือมีแต่ภาพก็ต้องระวังกันไว้ด้วยนะฮะแล้วก็
และอีกทางเลือกหนึ่งนะคะก็ Channel สีแดงด้วย
ใช่ channel สีแดงก็
ก็จะมีการฟ้องร้องอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็ต้องระวังเรื่องนี้ไว้ให้ดีๆด้วยนะคะ
ระวังระวัง เรื่องลิขสิทธิ์เป็นเรื่องสำคัญนะฮะใช่ครับผม
ใช่ค่ะ และช่วงต่อไปนะคะ นั่นก็คือช่วง Clip of the Week ค่ะ และสำหรับแฟนๆเกมเศรษฐีนะคะ ในวันที่ 12-15 กุมภาพันธ์นี้ มีศึกการแข่งขันครั้งใหญ่เกม LINE Let's Get Rich ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 500,000 บาท ณ งาน Thailand Mobile Expo ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ในการแข่งขันหาเจ้าแห่งเกมเศรษฐีนะคะ ผู้ชนะเลิศก็จะได้รางวัล iPhone 6 Plus 64 กิก 1 เครื่อง บวกกับไดมอนด์อีก 10,000 เม็ดด้วยค่ะ
และอีเวนต์พิเศษในวันแห่งความรักการแข่งขันประเภทคู่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2015 ผู้ชนะเลิศได้ทริปไปกลับเกาหลี พร้อมเที่ยวสวนสนุกลอตเต้เวิลด์สำหรับ 2 ท่าน และ diamond 10,000 เม็ดต่อคน พิเศษสิทธิ์แข่งขันกับราวและโคนี่เพื่อชิง iPhone 6 Plus 64 จิกอีก 1 เครื่อง นอกจากนี้ในงานยังมีการจำหน่ายเซตไอเทมอีกมากมายในราคาสุดพิเศษ พร้อมส่วนลด 50-90% เฉพาะในงานนี้เท่านั้น
พร้อมกับพบทีมงาน OS และ OS Caster รวมถึงแขกพิเศษกิปปุริในงานตามวันและเวลานี้เลยค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ www.onlinestation.net
แล้วเจอกันนะคร
แล้วเจอกันนะคัะ
บ
วันนี้เนี่ยเรามีคลิปมานำเสนอนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับ การเล่น LOL เริ่มต้นนั่นเองค่ะ
คือเพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับได้ยินไม่ผิดก็คือแบบมือสมัครเล่นมือใหม่เลย
ใช่
แบบว่าอาจจะมาจากเกม MOBA อื่นแล้วมาลองเล่น League of Legends นะฮะ จากช่อง RINATO REN
โหเล่นได้เด๋อด่าขนาดไหนอะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ
นะครับผม yeah
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย RINATO REN นะฮะ วันนี้ผมก็อยู่กับเกม League of Legends นะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม normal เกมโหมดทั่วไปครั้งแรกในชีวิตนะฮะฝีมือนี่ หาได้มีไม่ ผมมากับเพื่อนเพื่อนเก่า ให้เขามาพาเล่นสักหน่อยหนึ่งนะครับปักไว้ในป่าเราจะไปยิงเขาเราจะ ไปยิงเดี๋ยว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  ใจเย็นดิอุ้ย อุ้ยอุ้ย จะตาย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 ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายตายแล้วอุ้ย ดีนายได้ไหม ดีนาย ดีนายดีนายอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่ไม่ไม่เรารู้นายไม่เข้าป้อมหรอกแย่มากแย่มากแย่มากอ้าวร้านไม่ได้ เอาตรงว่าเราจะเข้าไปยิงเขาเข้าไปยิงเขาเข้าไปยิงเขาแล้วกระโดดเนี่ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโดน อุ้ยไม่น่าไปหาเรื่องเลยไม่น่าไปหาเรื่องเลยไม่น่าไปหาเรื่องเลย ไออีกไนท์เนี่ยใช้ไม่เป็นด้วย เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วลุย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  ยังมีหน้าไปลุยอีก ช่วยดันป้อมก็ได้เอาดิ ชิบหายแล้ว โอ้ อย่าทำอะไรเรา เราเล่นไม่เป็น ท่านยิงไม่ได้ด้วย โอ้ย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  จุดประสงค์หลักเรานี่คือต้องไปดันป้อมดิ เราต้องไปดันป้อม จังหวะนี้เอาแต่ว่าเขามีคนเฝ้าอ่ะ เฮ้ยตรงนี้เขาอยู่กัน3ตัวไม่เอา เพื่อนมาเราก่อเพื่อน เพื่อนมาเราต้องก่อเพื่อนไว้ก่อนเดินแบบ เดินดุกดิกดุกดิกเกาะเพื่อนไว้วิ่งไปวิ่งมาเวลเรานี่อย่างน้อย เฮ้ยป้อมป้อมป้อมเฮ้ยป้อมป้อมเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นดิไม่ได้มีบทบาทอะไรกับเขาเลยตาย3ตัว โอ้ทำไมเกมนี้เขาขยันฟาร์มป่ากันจังอะจริงๆมันต้องอยู่กับ creep ในเลนไม่ใช่เหรอ เราทำอะไรไม่ได้เราช่วยฮิวนายก็ได้ ไม่ได้มี damage อะไรเลยเอ้ย โอ้โหตาย
I believe I can fly. I believe I can touch.
รอดก็บ้าแล้วจังหวะเนี้ย ไม่เข้าใจทำไมต้องฟาร์มป่า แล้วเขาจะอุ้ย เฮ้ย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 ไม่เอา เฮ้ยอย่า อู้หู โลกของเกมทั่วไปนี่มันโหดร้าย ดูเลือดผมดูเลือดผมนะดูเลือดผมอุ้ย อุ้ยโดนลูกหลงโดนลูกหลงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งอารมณ์ร้อนโอ้โหแล้วเขาได้ของกันแล้วจังหวะนี้ เขาได้โล่กันหมดแล้วผมยังไม่ได้โล่เลยเดี๋ยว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 โอ้ โดนเก็บก่อนตลอด โอ้ โคตรซุปเปอร์เซ็ง
เป็นไง เด๋อขนาดไหนบอกแล้วว่าเด๋อจริง
มือใหม่จริงเชื่อแล้วว่ามือใหม่นะฮะ
แถมยังจะมี deny creep ด้วยนะ
เกมนี้ deny ไม่ได้นะฮะอย่าลืมนะสำหรับคลิปนี้นะก็จะมีการใส่
เอฟเฟกต์เสียง
เอฟเฟกต์เพลงใช่แล้วก็การตัดต่อที่ผม ในฐานะที่ทำ caster มานานผม คิดว่าคลิปนี้ตัดต่อได้ดีมากแล้ววางสคริป่ต์ได้โอเคแล้วก็ยังมีการนำเพลงฟรีที่เราพูดถึงเมื่อต้นรายการมานำมาใช้ให้ได้เห็นกันด้วยนะฮะ
ใช ใช่ค่ะ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ RINATO REN ค่ะ
Yeah.
และสำหรับแฟนๆเกมเศรษฐีนะคะ ในวันที่ 12-15 กุมภาพันธ์นี้ มีศึกการแข่งขันครั้งใหญ่เกม LINE Let's Get Rich ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 500,000 บาท ณ งาน Thailand Mobile Expo ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ในการแข่งขันหาเจ้าแห่งเกมเศรษฐีนะคะ ผู้ชนะเลิศก็จะได้รางวัล iPhone 6 Plus 64 กิก 1 เครื่อง บวกกับไดมอนด์อีก 10,000 เม็ดด้วยค่ะ
และอีเวนต์พิเศษในวันแห่งความรักการแข่งขันประเภทคู่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2015 ผู้ชนะเลิศได้ทริปไปกับเกาหลี พร้อมเที่ยวสวนสนุกลอตเต้เวิลด์สำหรับ 2 ท่าน และ diamond 10,000 เม็ดต่อคน พิเศษสิทธิ์แข่งขันกับราวและโคนี่เพื่อชิง iPhone 6 Plus 64 จิกอีก 1 เครื่อง นอกจากนี้ในงานยังมีการจำหน่ายเซตไอเทมอีกมากมายในราคาสุดพิเศษ พร้อมส่วนลด 50-90% เฉพาะในงานนี้เท่านั้น
พร้อมกับพบทีมงาน OS และ OS Caster รวมถึงแขกพิเศษกิปปุริ ในงานตามวันและเวลานี้เลยค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ www.onlinestation.net
แล้วเจอกันนะครับ นะครับสำหรับช่วงที่ 3 ครับช่วง Go On ในวันนี้นะครับผมเราก็ยังอยู่กัน 4 คนเหมือนเดิมนะฮะนั่นก็คือเกม
ใช่ครับ Minecraft
Minecraft นั่นเองนะฮะซึ่งการเล่น Minecraft ของเราในวันนี้จะดุเดือด
เผ็ดมัน
ไปรับชมกันเลยครับผม
ครับ
โอ๊ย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 
โอ้ยโอ้ยมันเจ็บจุงเบย
โอ๊ย ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับพวกเราชาว OS Caster พร้อมกับแขกรับเชิญ KFC Gamer TV
อย่า
ค่ะ
นะฮะแล้ววันนี้เราก็
เอาไหมครับ
อยู่ในช่วงก็นะครับเล่นเกม Minecraft นะครับไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเราก็มา
ใช่ครับผม
โอ้ย
หยุดที่ Minecraft ครับ
หยุดหยุดหยุดเลิกเอากระบองเพชรมาเล่นเออ
หมดปัญญาแล้วจริงๆ
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยมันเจ็บจุงเบย
โอ้ย
ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมสร้างบ้านอย่างเดียว
วันนี้เรามาทำอะไรกันอ่ะสร้างบ้าน
ตัดไม้
มาวันนี้
Survivor everything
เราจะมาสร้างบ้านกันก่อน
เราจะมาสร้างบ้านแล้วก็เอ้ยใครเอาอะไรมาขวาง เลดพี่เจ เราจะสร้างบ้าน
ตอนนี้ทุกคนตัดไม้กันอย่างขมีขมัน
ขมันขเม่น
ขมอกขแม
มุ่งมั่น
ภาษาไทยเจ๊ไปแล้วเนี่ยจริงๆจริงจัง
เรา มาตีต้นไม้กันอย่างหมกมุ่น
หมกมุ่น <laughs> กูว่าไม่ใช่ตีต้นไม้กูว่าน่าจะเป็นอะไรอย่างอื่น
นะครับ ลืมวิธีการคราฟของหมดแล้วเนี่ยจำได้แค่ pickaxe
สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือขุดดินด้วยรู้ป่ะ
ขุดดินขุดดินทำไม
ขุดดินไหมอ่ะ
ทำไมวะ
ขุดดินลงไปข้างล่าง
เออ
เพื่อจะไปเอาหินพอเอาหินแล้วเราก็จะได้อุปกรณ์ที่ดีขึ้นแล้วถ้า
ทำไม
ใช่ใช่
เกิดเผื่อฟุกก็เอ้ยอะไรทับโอ๊ย
<laughs> พี่เจเกียน
อย่าแกล้ง
เฮ้ย
โคตร
น้องดิโด
ครับครับ
โคตรเกรียนเลยอะ
อย่าแกล้งน้องได้
อะไรวะ
เออเจมันเกรียน
ไหม
ไม่คิดว่ามันจะไหลลงไงโอ้โห
จังอ่ะ
นะ
เกรียนจุงเบยอ่ะ
จากที่เราได้
มันไหลลงได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
เหล็กมาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ
เพิ่งรู้
เงียบเงียบ
เราก็จะขุดลงไปต่อนะครับพร้อมแบบมีน้องครับ
จำน้ำไม่ได้นะ
เรา
ไม้สีนี้ก็สวยงามมาก
ได้อุปกรณ์หนึ่งจำนวนแล้วเว้ยเราก็จะ ทำที่ขุดหินต่อแล้วก็ที่ขุดไม้
ใช่ งั้นเราทำอุปกรณ์ให้เสร็จแล้วก็ไปลุยทีเดียวเลยดีกว่า
โอเคได้
ใช่คือจะบอกว่าข้างหน้าเนี่ยทะเลทรายเราควรไปทางนี้เว้ย
ทำอุปกรณ์ต่อ
เนี่ย
จริงๆเราควรจะไปที่ที่มันมีต้นไม้เยอะๆหน่อยนะ
ไหน ไปเชื่อจานคิวครับเชื่อ
ใช่
โพล
จานคิวไป
ใช่เชื่อผมเรียนมา
โอเคนั้น
ได้ครัช
เราตามกัปตันคิวไปดีกว่า
เชื่อคิวคิวเรียน
ให้
จังหวะนี้
มานะฮะ
เอาจริงเหรอ
เอาดาบดีกว่า
เราจะไปอยู่กันไหนอยู่ไหนกันดีครับ
เดี๋ยว เราจะเดินหาไปเรื่อยจนกว่าจะเจอสัตว์ชุกชุมครับ
จัดไปครับผม
โอเค เราพร้อมนะตอนนี้มี
สัตว์ชุกชุมที่ไหนเราจะอยู่ที่นั่นแหละ
เดี๋ยวเก็บกล่องค้าแป๊บนึง
pickaxe
โอเคปะ
สัตว์ชุกชุมนี่ยุงปะชุกชุม
ในมือ
ครับพี่
แมลงหวี่มั้ง
อยากโดนชุมก่อนไหมล่ะครับ ผมจะชุม
เอา
คุมอะไรฮะ
พี่แหละ
เดี๋ยวพวกนายอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ครับอยู่นี่ไอโดอยู่นี่ฮัลโหล
อ๋อเห็นแล้ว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 
เอ้าฉันก็ตามไก่ไปนะ
ตามมานี่
เฮ้ยเจอวัวว่ะ
เว้ย
มานี่มานี่
ตีวัวตีวัว
เฮ้ยตีวัวเอาเสบียงไปก่อนเจอตีก่อนเลย
นี่เจอตีละได้เนื้อละกินดิบได้ป่ะกินดิบได้ป่ะ
เจอตีก่อนเลย ตีเสบียง กินดิบมันจะ
กินได้พี่แต่
ขโมยโด
เพิ่มไม่เยอะ
ว่าติดพิษ
กินดิบแล้วตัวเหม็นนะ
โด
อ๋อขอโทษขอโทษ
เฮ้ ย
โทษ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 
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
มา
อืม
ตามเรามาเร็วเพื่อนๆ
สึก
มาแล้วเพื่อน
ทำไมพวกนายใจร้ายต้องไปตีวัวด้วยมันทำอะไรผิด
เราจะเดินหน้าต่อไปอย่าได้เกรงกลัวผู้ใด
งั้นไก่ไม่ต้องกิน
นี่ไงอันนี้คือ
ไม่จะบอกว่าทำไมตอนตีไม่ชวน
ๆอ้าว
อ้าว
หมูคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีแครอทเราถ้าเกิดเจอหมูมันก็แบบว่าทำฟาร์มทำฟาร์มหมูไม่ได้
ครับ
อ่า
ใช่เราควรจะเจอวัวซะมากกว่า แบ่งหน้าที่กัน
อ่า
เจ๊แป้งต้องไปหาเนื้อแกะกับพี่เจเดี๋ยวผมกับไก่จะช่วยกันสร้างบ้าน
อุ้ย
โอเคเดี๋ยวแต่ว่า
โอ้เจเนี่ยนะ
ปี้เหรอ
ขอ
เดี๋ยวเจก็ตาย
ผัน ขอผันหน้าที่เป็นไอ้นี่แล้วกัน
โหเจเคยตายหรือยังโอ้มีแต่พวกอ่อนนะตาย
หาไม้
นี่ไงเอา
เจเจตายมาหลายรอบละ
จะหาไม้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราหาไม้ให้ไอ้คอสทำบ้านดีกว่า
ตายที่ไหน
โอเคได้ให้ผมเป็นคนออกแบบใช่ไหม
อุ้ยเจ
อุ้ย
ออกแบบทั้งหมดเลย
ไปไหนแล้ววะ
<laughs>
อีคิดต้องการไม้บอกนะเดี๋ยวเอาไปเอาฮะ
เฮ้ยตรงนี้มี
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้
ฝนตก
โอ้ฝนตก
ฝนตก
โฮลี่แคลบอยู่ดีๆก็ฝนตก
โอ้สบายแล้วฮะจังหวะนี้
ตัวเปียกกันเลยทีเดียวนะครับ
เจเจ
หลบในบ้านก่อนหลบในบ้านก่อน
โอ้โหเจ
หลบในบ้านบ้านอะไรบ้านยังไม่มีหลังคา
บ้านโคตรมีหลังคา
หลบในบ้าน เฮ้ยทำไมบ้านมันแปลกๆอะแม่ง ไม่กันฝนเหรอวะ
ยังทำไม่เสร็จแหมพี่รีบจังเลย
ไม่ใช่มันเป็นบ้านกระจกเจเนี่ย
รีบอ่ะ
นี่ก็รีบ
รีบ
บ้านกระจกปะ
จังเลย
รีบอ่ะรีบอ่ะ
อ๋อบ้านกระจกอ่ะคิวทำงานเร็วๆเดี๋ยววะเฮ้ย
ครู
เอ
โด
อ
มาปะ
ตอนนี้นะคะเอ็
ทำงานช้า
ครับพี่ใจเย็นนะครับ
กคอร์เป็นชนชั้นกรรมกร
ใช่ผม
เรามาดูบ้านในสไตล์ xcrosz กันนะฮะจะเป็นยังไง
สไตล์ผมอยู่เหลี่ยมๆแคบๆอยู่เอ้ยเดี๋ยวมีโจทย์อุ้ยอุ้ยอุ้ยไก่
เฮ้ยอะไรวะ
ไหน
อะไรวะ
Enderman มาไก่
ฮะ
ไหน
Enderman มา
ตั๊กแตนมาไหนวะ
อะไรวะตั๊กแตน
Enderman เป็นตัวที่บิงได้แล้วมันจะอ้อมมาตีเราข้างหลังอย่ามองหน้า
เออนั่นไงนั่นไงเมื่อกี้เห็นแบบ
อ๋อ
อย่ามองหน้ามัน
เฮ้ย
Enderman
อย่ามองหน้ามันนะห้ามมองหน้ามันเด็ดขาด
มองหน้ามาเลยโอ้โห
โอ้ยเจ ไปเลยปะ
มองหน้ามองหน้าเอ้ยมันฆ่ายากนะมันฆ่ายากนะ
จัดมากเลย ค่ายากเหรอ
เฮ้ย ฉันเคยโดนมันฆ่านะเว้ย
เฮ้ยนี่สร้างเสร็จแล้วใช่ไหม
แม่งว้ามาอย่างไว
ยังเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
เอาแค่กันฝนได้พอ
อ่ะนะฮะตอนนี้เดี๋ยวนะฮะ
กันฝนกันฝน
จะบอกว่าผมแปลผิดว่ะ
โอ้โหทั้งซอมบี้ และแมงมุมโอ้
ทุบออก
my god โอ้ what the fuck ซอมบี้โอ้
เฮ้ยผมว่าทำหน้าต่างตรงทาง
my god
อ้าวเจ๊ตายอีกแล้วเหรอ
ที่นอนดีกว่าเดี๋ยว
เขาโดนซอมบี้ลุมอ่ะ
โคตรกากเลย
อ้าวลืมสแลช
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เอ่อ
โอ้
ทำหน้าต่างหน่อยไหมเดี๋ยวซอมบี้มานี่จีจีเลย
เออหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
ได้เดี๋ยวรีบทำให้สักครู่สักขี้นะ
นี่สบายสุดแล้วฮะนอนรอนะฮะ นอนรอ่
ไม กล่องค้าผู้โดดเดี่ยวถูกฝนตายอยู่ตรงนั้น
นอนรอกันนอนรอเฮ้ยอย่าตีดิอย่าตี
โอ้ใครตี
โอเค save แป๊บโอเคเรียบร้อย
อ้าวไอเชียผิดแป๊บนึง
ใครเอาอะไรมาวางไว้เนี่ยโอ้นิสัย เราวางเองดีกว่า
เดี๋ยวซอมบี้มาลองรีบสร้างบ้าน เฮ้ยครับเตียงยังครับเตียงยัง
สร้างบ้าน
ครับเผื่อด้วยนะจ๊ะ
ครับเตียงไงวะเดี๋ยวลืม มันต้องใช้กี่อันนะสามอัน
อะไรวะเนี่ยฉันว่าฉันจะไม่ตายแล้วนะ
เจนูบไง
ตายตลอด
เราจะมาลองเตียง
พี่แป้งกากไอพี่
you know noob อะ
กันนะฮะ
แป้ง
โอ้โหแกไม่เจอเมื่อกี้ฉันลงไปในหลุมฉันขอความช่วยเหลือไม่มีใครสนใจฉันเลยอ่ะ
อ่า
โอ้โหพี่แป้งถามที่
โอ้
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมา
ผมมีแมปวะ
ไอเราก็งงไงบ่นอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่คนเดียว
แล้ว ต้องรีบปิดกระจก เฮ้ยเห็น Enderman ยัง
ไปตัวไหนตัวไหน
เฮ้ยอะไรมันวึบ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 ไปเฮ้ย
Enderman
เฮ้ยนั่น
มันมาเฮ้ย Enderman มา
มัน creeper นั่นมัน creeper นี่
creeper โอ้กระโปง
เฮ้ย Enderman มา
ดูมืออาชีพเห็นปะมืออาชีพ
Enderman มาเร็วๆต้องรีบสร้างบ้าน
เฮ้ย Enderman มาเมื่อกี้ได้ยินเสียง
เดี๋ยว
เฮ้ยเจกลับเถอะกลับเถอะวูบวับ Enderman
ว่า ไม่อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีมันก็มาโผล่มามองตรงหน้าต่างแล้วมันก็หายไปโคตรหลอนเลย
จริงเหรอ
ใช่
เออกลับบ้านดีกว่า
Enderman หรือ Slenderman วะ
เอ้าเฮ้ยฟังผิด
เออกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านด่วน
ยังหลอนอ่ะ
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านด่วนนะ
Enderman หรือ Slenderman นะ
Slender Man
<laughs> โอ้ยบ้านเริ่มไฮแล้วบ้านเริ่มไฮ
ไฮอะไร
ไฮเดฟ
ไฮ
ไฮเดฟ เอาเหอะเอาที่เจสบายใจอ่ะ
ไฮเจฟ
อืม
เอาสรุปขนแกะเรามีกี่อันแล้วเจ๊ quest เจ๊อ่ะ
เนี่ยสองเตียงแล้วเนี่ย
โอ้โหขนแกะเหรอเดี๋ยวต้องกลับไปเอาที่เดิมอ่ะ <laughs> ฉันมีอยู่8 อันอ่ะเมื่อกี้ฉันโดนแบบซอมบี้รุมอ่ะ
โอ้เจ๊ทำงาน
อ่า
ไม่ ทำงานเชื่องช้า
พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้า The Walking Dead
เจไม่ active งานตัวเองเลยเจ
เออเจ๊
เหมือนเมื่อกี้ฉันโดนลุมถึงอ่ะพวก
ว่าแต่ Walking Dead มันมาพรุ่งนี้ใช่ป่ะ Walking Dead อ่ะ
แกไม่ช่วยฉันอ่ะ
แล้วเจอยู่ไหนผมจะไม่รู้มั้ยเนี่ย อุ้ย
สั่งงานอะไรเจ๊ทำไม่สำเร็จอะดู
Skeleton
เออ
ไหน skeleton
Where you
แล้วใครเอากล่องทับมาไว้ข้าง นอกวะน่ะ
Watch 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 Help help me
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ระวัง
เขามีอะไรวะ
help me please
<laughs> โดนยิง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
เจบอก help me แล้วเจเดินไปตี
เดี๋ยวพอ
สเกล
มันเนี่ยนะ
ล็อกหลบล็อกหลบ
เดี๋ยวพอตอนเช้านะเดี๋ยวพอตอนเช้าเดี๋ยวฉันพาไปเจอหลุ
ล็อกหลบดิจิตอลล็อกหลบดิจิตอล นี่ไงนี่ไงอุ้ย
มซอมบี้ เจเดี๋ยวเจตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจฉันปกป้องเอง้
เฮ ยต่อต่อต่อเจอต่อเจอต่อ
อ๊อบ อ๊อบอ๊อบอ๊อบ
เจอต่อ
เจระวังหลัง
อุ้ย
ตอนอะไรตอนเลสเหรอ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตูม
ตอแหล
ตอนแหล
อันแบ่งอันแบ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านวิ่ง
ต่อเล่น
เจกลับมาเจอุ้ยตกใจเอ้า
วิ่ง
โอ้ย sorry
โดนหนึ่ง EA
เดี๋ยวไปบวกไอ้นี่ก่อนแขน
เดี๋ยวนะคะ
ฝั่ง
ไอจะไปจวกมันเหรอมาผมจวกให้ไอเนี้ยตะโปก
เออ
ถึงเวลา
ไอ้อ้อมอ้อมอ้อมหลังอ้อมหลังเออ
มองเฉย
จวก
อ้อมหลังอ้อมหลัง
ให้เฮ้ยเฮ้ยอ้อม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 หลัง gaming
นี่ไง มาแล้วอ้อมมาแล้วตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยหลังนี่ไง
เอ้ยจัดหนักว่ะจัด
เฮ้ยกา
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอัน
หนักว่ะ
เฮ้ย
ไป
นั้น
มันขี่หลังกันมาเลยว่ะ
ด้านหลังว่ะเฮ้ยมัน
ตอบไม่
ขี่หลัง
นี่มันขี่
มา
ได้วะ
กันมาเลยว่ะ
แมงมุม
มันขี่หลังกันมา
มันขี่หลังมาว่ะ
เฮ้ย
มันขี่หลังกันอะไรวะ
อะไร
เฮ้ยอีคิว
ใคร
skeleton ขี่หลังแมงมุม
ฮะ
เฮ้ยเอา
พี่เจช่วยดิพี่เจช่วยดิพี่เจช่วยดิ
ใช่เหรอ ฝนหยุดตกแล้วฝนหยุดตกแล้วดีใจจุง
ไก่สู้ๆไก่สู้ๆ
เฮ้ยพี่เจมา
ไก่สู้ๆแล้ว
เฮ้ย
ช่วยก่อนพี่เจมาช่วยก่อน
ไก่สู้ๆเจมาแล้วไก่สู้ๆไก่สู้ๆ
ผมไม่รู้แบบพี่แป้งแน่ผม
สู้นะสู้
ไก่สู้ๆไก่
ไม่รู้แบบพี่แป้งแน่
โอ้โห
สู้ๆ
เดี๋ยว
ไก่แบบธนูปักเต็มตัว
ไก่สู้ๆไก่สู้ๆวิ่งมาแล้ว
รู้ เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่องกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเออ
เฮ้ย ไก่
โอ้โหต้องให้แป้งจัดการไงพูดเลย
อะไรวะ
ลาไอ้พวกร้านช็อตอุปาก
แป้งแป้งนี่ฟันอย่างแรงอะทีเดียวตายอะโอ้โห
เออใช่ขนาดดาบไม้นะเนี่ยพูดเลย
โอ้โหทีเดียวตายนะฮะ
โอเค
เกลียดทุก
ผมอึ้งไปเลย
ทีนี้เรานอนเถอะจะได้ตอนเช้าเร็วๆ
เกลียดเกลียดทุกคน
นะฮะเรานอนกันดีกว่า
โอเคครัช
ผมเอาของของผมคืนไปถึง โดนโด้หมดเลยอ่ะโอ้
อะไรฮะ
นอนไงอะ
หนุ่มๆหนุ่มๆทั้งหลายอีคิวชวนนอนเนี่ย
ขวาที่ขวา
เฮ้ยโดนหนุนชวนนอนว่ะ
อะไรวะฮาเลมพี่แป้งว่ะเฮ้ย
เฮ้ยคิวชวนนอนว่ะ
เฮ้ยมา ไอ้ยฉันนอนกลางนะเว้ยมาปุ๊บ
ฮาเลมว่ะ
ไปนอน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 
ไปรอเขาด้วย
ไก่ไก่เร็วๆ
ตอนนี้
ชักช้าไก่
ทุกคนรอ
เรา cast
เร็วๆดิ
นอนอยู่เนี่ย
กันมากี่นาที
ไก่ไปนอนคน
โยน
แล้วครับพี่แป้ง
เดียวทำไมอ่ะ
โยนโยนต้นไม้ใส่หน้า โรย
ไก่ไปนอนคน
ทำอะไร
ผัก
เดียวทำไมอ่ะ
เล่นอะไรกัน
โรยผัก
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ้โต
อะระหะโต
ไม่น่าเลยพี่แป้ง
อะไร
พี่แป้ง
โหนี่
อะไร
ไม่น่า
ดู
รดน้ำฉันซะ
เลย
นี่ขนาดตายยังถือดาบโอ้โหเขาสู้สุดใจจริงๆ
โอ้น่าสงสารเขานะฮะ
สู้สุดใจจริง
เขาไม่ได้ตายเขาแค่นอน
น่าสงสารเขา นอนนอนนอนนะจังหวะนี้
ๆย่าโม
เร็วๆนอนเร็ว
หลับแล้วเย
จะผ่าน
รา
่
ข้ามคืนนี้ไปด้วยกันนะฮะ
ตรีสวัสดิ์ครัช
ก็จบไปแล้วนะคะกับเกม minecraft นั่นเอง แต่ว่าความสนุกของเราเนี่ยยังไม่จบนะคะ
ยังมีต่อ
ยังมีต่อในเทปหน้านะคะ ใครที่อยากติดตามเกมนี้เนี่ยก็ต้องรอดูเทปหน้านะจ๊ะ ความสนุกยังไม่จบจ้ะ
yeah
พรุ่งนี้แล้วนะคะกับงานเกมเศรษฐีที่งาน Thailand Mobile Expo นะคะ ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 500,000 บาท
500,000 500,000
500,000
ครึ่งล้าน
ใช่ รวยเป็นเศรษฐี
ถ้าชนะนี้เป็นเศรษฐีจริงๆเลยนะ
ใช่ และแถมนะคะยังได้เจอกับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
เจไปกี่วันบ้างนะ
ฉันไป3 วัน
ไป 3 วันแต่ผมไปวันเดียวครับอูงานครับผมไปช่วงครึ่งบ่ายของวันศุกร์นะฮะพบกับผมแล้วก็มีนักพากย์อีกท่านหนึ่งนะฮะก็คือพี่จับจางนั่นเอง
ใช่ แล้วก็มีกิปุริ แล้วก็ทีมงานของ OS ด้วยนะคะ
เย้พบกันได้
ยังไงมาเจอกับพวกเราเยอะๆนะคะ
นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝาก Subscribe ช่อง Online Station ด้วยนะครับถ้าอยากติดตามคลิปของพวกเราอย่างนี้ทุกสัปดาห์นะสำหรับนักพากย์นะฮะ caster ทุกท่านนะใครที่อยากเข้ามาร่วมเครือข่ายกับเรานะฮะสามารถมาสมัครสมาชิกได้ที่ caster.os.co.th นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผ
บ๊ายบาย
ม